ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์2รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR 650R Sport Shifter Edition และ CB 650R Sport Shifter Edition ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงาน Motor Expo 2022 แต่เนื่องจากว่าในวันแถลงข่าวก็คือวันที่ 30 พฤศจิกายนนั้น เรายังไม่ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของทั้งสองรุ่น ดังนั้นวันนี้ผมจึงนำภาพของเจ้า CBR 650R และ CB 650R รุ่นพิเศษมาให้ชมกันอย่างใกล้ชิด โดย CBR 650R รุ่น Standard ยังคงราคาเท่าเดิม 324,300 บาท ส่วน CBR 650R Sport Shifter Edition ราคาอยู่ที่ 333,500 บาท ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่มีการติดตั้งคันเกียร์แบบ Quick Shifter และครอบเบาะหลัง เพิ่มความโฉบเฉี่ยว แหลมคม และเร้าใจ ซึ่งการเพิ่มเติมครอบเบาะหลังนี้ก็เป็นเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจากผู้ใช้ต้องการให้ Honda ปรับดีไซน์ช่วงท้ายใหม่ ดังนั้นจึงได้มีการดีไซน์ครอบเบาะท้าย ให้ดูแล้วมีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ซึ่งก็คาดว่าจะโดนใจแฟนคลับ Honda ใน 650 ซีรีส์ทั้ง CBR 650R และ CB 650R รุ่นก่อนหน้าก็สามารถซื้อไปใส่ได้ แต่ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาจะมีเสียงติติงเรื่องของดีไซน์ช่วงท้าย แต่ว่าทั้งสองโมเดลก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า มันสามารถทำยอดขายได้สูงสุดติดอันดับที่ 1 หรืออันดับที่ 2 ของตลาดมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะรุ่น CBR 650R นั้นมียอดขายสูสีคู่คี่กับ CBR 500R มาโดยตลอด และอีกจุดหนึ่งที่มีการเพิ่มเติมในคราวนี้ก็คือ คันเกียร์แบบ Quick Shifter ซึ่งทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Quick Shifter หมายถึงอะไร โดย Quick Shifter ของทั้งสองรุ่นนั้นเป็นแบบทางเดียวครับ ก็คือเปลี่ยนเกียร์ขึ้นโดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่ถ้าหากว่าเป็นการเปลี่ยนเกียร์ลงต้องมีการกำคลัตช์ช่วยเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมสังเกตดูตรงบริเวณด้านหัวบนของคันเกียร์ ถ้าตัว Standard นั้นจะไม่มีสายไฟ แต่ถ้าเป็นตัว Sport Shifter Edition จะมีสายไฟอยู่ที่หัวคันเกียร์ด้านบน ซึ่งสายไฟตัวนี้จะทำหน้าที่ในการตัดต่อการจุดระเบิด เมื่อไหร่ที่เรามีการงัดเกียร์ขึ้น การจุดระเบิดจะหยุดทำงานชั่วคราว เพื่อให้การเข้าเกียร์นั้นเป็นไปได้โดยง่าย และเมื่อคันเกียร์กลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม การจุดระเบิดก็กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ ซึ่งการติดตั้ง Quick Shifter แบบนี้ จะช่วยให้เรานั้นสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้น รอบเครื่องยนต์สามารถที่จะตัดต่อกำลังได้อย่างเต็มที่ ไม่สูญเสียกำลังในช่วงของการกำคลัตช์รอบเครื่องตกลงเล็กน้อย ดังนั้นอัตราเร่งจึงดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับรถที่ไม่มี Quick Shifter นั่นเองครับสำหรับการปรับเพิ่มรุ่น CBR 650R Sport Shifter Edition ในครั้งนี้ ก็เชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นตลาดให้กับรถในตระกูลของ 650 ซีรีส์ได้เป็นอย่างดี ใครอยากขี่เดิมๆ ก็ถอดครอบเบาะท้ายออก หรือใครต้องการขี่แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวก็ใส่ครอบเบาะท้ายเข้าไป อีกรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือ CB 650R Sport Shifter Edition รุ่น Standard นั้นราคาเท่าเดิมครับ 39,100 บาท ถ้าเป็นสีพิเศษ Black Edition 312,100 บาท ส่วนรุ่น Sport Shifter Edition 318,300 บาท ก็เช่นเดียวกับ CBR 650R ครับ ติดตั้งคันเกียร์ Quick Shifter มาให้ และก็ครอบเบาะหลัง ซึ่งก็ช่วยให้ภาพลักษณ์ของเจ้า CB 650R Neo Sport Cafe มีความเร้าใจมากขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มี 3 สีให้เลือกครับก็คือ สีดำพิเศษ Black Edition สีแดง แล้วก็สีเทา ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว Honda ได้ประกาศใช้เมืองไทยของเรา เป็นฐานการผลิตรถบิ๊กไบค์ส่งไปยังตลาดทั่วโลกด้วยการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตบิ๊กไบค์500 ซีรีส์พร้อมกันทีเดียว 3 รุ่น ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X ซึ่งก็ส่งผลให้กระแสนิยมมอเตอร์ไซค์แบบบิ๊กไบค์เกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ส่วนในคลาส 650 ซีรีส์เริ่มต้นด้วยการเปิดตัว CBR 650F และ CB 650F ในงาน Motor Expo 2013 วันที่ 28 พฤศจิกายน พศ 2556 นับถึงวันนี้เป็นเวลา 9 ปีครับ โดยในงาน Motor Expo 2018 Honda ได้เปิดตัว CBR 650R และ CB 650R โฉมใหม่ พร้อม Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่ Radial Mount สี่ลูกสูบต่อข้าง สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น และวันนี้ CBR 650R Sport Shifter Edition และ CB 650R Sport Shifter Edition คือการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดของ Honda Big Bike ในงาน Motor Expo 2022 ครับ